ข้าวอบกุนเชียงเครื่องแน่นๆ หอมฟุ้งๆทำกันแบบง่ายๆเนาะบางทีคิดไม่ออกนะว่าจะทำกับข้าวอะไรกินนี่เลยค่ะ อิ่มจบครบในหม้อเดียว <laughs> แบบว่าหม้อเดียวเอาอยู่ทั้งครอบครัวค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ นี่เลยอิ่มจบครบในหม้อเดียวจริงๆค่ะ มาค่ะวัตถุดิบนะคะ น้อยนิดมากเลยค่ะ การมีอะไรกันก็จะใส่ลงไปเลยนะคะกุนเชียงค่ะ เพื่อนๆได้มาปุ๊บล้างผ่านน้ำก่อน เสร็จแล้วก็มาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆๆๆการใช้ 3 แท่งค่ะ ปริมาณไม่จำกัดเลยนะคะ เครื่องอะค่ะที่จะใส่นะคะ ชอบอะไรใส่ไปเลยค่ะ การจะใส่เห็ดหอมแห้งด้วย มันเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ดอกกันก็แช่น้ำหั่นๆใส่ค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ขิงค่ะ ขิงใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่การว่าใส่เถอะมันหอมดี ส่งผลให้หอมเหมือนกับข้าวมันไก่อะ เสร็จแล้วการก็หันไปเห็นแปะก๊วย บางคนหลายคนซื้อแปะก๊วยมาแล้วขม เขาเรียกอะไรแปะก๊วยหรือแปะก๊วย แปะก๊วยแปะก๊วย แปะก๊วย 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 มันขมให้สังเกตดูตรงหัวเนี่ยมันจะมีดำๆแสดงว่ามันมีไส้แสดงว่าเขายังไม่เอาไส้ออกนะคะ แต่ของการโชคดีตรงที่ว่าการซื้อมาแล้วอ่ะเขาแคะไส้ออกเรียบร้อยแล้วมันจะไม่มีดำๆมันจะไม่มีไส้อยู่ข้างในและมันจะไม่ขม เดี๋ยวการจะสาธิตให้ดูเนาะใช้ไม้เขาเรียกว่าไม้จิ้มฟันทิ่มเข้าไปตรงรูเนี่ยตรงกลางรูตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีส่วนกว้างไอ้นี่บนหัวมันไอ้นี่ตรงหางมันทิ่มเข้าไปตรงเนี้ยทิ่มเปิดเข้าไปฟับมันจะได้ไม่ต้องเสียรูปทรงนี่ของการทิ่มไม้โผล่ขึ้นมาแล้ว แล้วมันไม่มีไส้ออก เพราะว่าของการอะถูกทำมาเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันมีไส้อยู่อะมันจะดันขึ้นออกมาตรงนี้เลยนะคะลองสังเกตดูเนาะค่ะจะได้กินแปะกล้วยแบบอร่อยๆนะคะค่ะได้มาซื้อมาปุ๊บก็เอามาต้มน้ำร้อนก่อนนะคะสักประมาณ5นาทีค่ะแล้วก็ไปสะเด็ดน้ำค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะปริมาณตามความชอบนะคะแต่แปะก๊วยอ่ะกินมากๆวันหนึ่งเขาให้กินกี่เม็ดเองอ่ะต้องหาข้อมูลดูนะกินหลายเม็ดไม่ได้ <laughs> นะคะลองดูค่ะ อ้าวข้าวขาวปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะที่เราหุงนะคะการจะใช้ประมาณ3ถ้วยก็เอาไปซาวน้ำตามปกติเลยค่ะแล้วก็ใส่ตะแกรงนะคะพักไว้เครื่องหอมของการก็จะมีรากผักชีกระเทียมไทยค่ะกระเทียมไทยกันจะใส่ประมาณ2ช้อนนะคะรากผักชีนี่ก็ประมาณ 4-5 รากนะคะโขลกหยาบๆแบบนี้ไว้การจะใส่เป็นพริกไทยผงแบบนี้ค่ะ ไปค่ะไปลงมือทำกันค่ะค่ะมาค่ะก่อนอื่นนะคะใส่น้ำมันนะคะพอประมาณค่ะไม่ต้องน้ำมันเยอะน้ำมันร้อนนะคะการก็จะเอา กระเทียมกับรากผักชีค่ะใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดเครื่องทุกอย่างให้หอมเลยนะคะหอมฉุยเลยค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ การก็จะใส่ทั้งหมดเนี่ยค่ะใส่ลงไปก็มีกุนเชียงมีเห็ดหอมนะคะแล้วก็มีขิง ผัดให้ทุกอย่างหอมเลยค่ะ มันจะแห้งๆฝืดๆนะคะตอนแรกเดี๋ยวพอผัดไปสักพักนึงอะค่ะกุนเชียงมันโดนความร้อนนะคะมันจะรีดน้ำมันออกจากกุนเชียงนะคะออกมาเคลือบกระทะค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆผัดไปค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะทุกอย่างหอมฉุยได้ที่นะคะเสร็จแล้วการก็จะเอาข้าวอะค่ะที่พักสะเด็ดน้ำนะคะใส่ลงไปค่ะ ทำการผัดนะคะ ผัดข้าวไปค่ะ ปรุงรสชาตินะคะโดยการจะใส่ซอสปรุงรสค่ะสักประมาณ2ช้อนนะคะลงไป ให้มันหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะสักประมาณ2ช้อนชานะคะ ทีนี้ผัดเลยค่ะไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ ผัดให้ข้าวมันแบบว่าเป็นเม็ดยังไงอ่ะจากที่ข้าวมันขุ่นๆนะคะให้เม็ดใสเลยนะคะ การบอกนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะเลยค่ะนี่นะคะ เนี่ยพอผัดมาสักพักกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ นะคะ ให้คอยสังเกตดูนะผัดมาสักพักหนึ่งอ่ะข้าวจากสีขุ่นๆอ่ะมันจะใสนะคะมันจะใสขึ้น โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ยต้องคอยสังเกตดูนะเม็ดมันจะใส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 ขึ้นนะคะ เอาค่ะ หญิงการก็จะมาใส่ ในส่วนของแปะก๊วยนะคะลงไป ปริมาณตามความชอบนะคะ ของการใส่ลงไปสักประมาณ2ขีดเนาะ ชอบเยอะคลุกเคล้าอีกทีนึงค่ะ น้อยนะมันแลน้อยเกินไป <laughs> การเตรียมไว้3ขีดการใส่หมดเลย <laughs> ชอบค่ะชอบชอบอ้าวใส่ลงไปเลยค่ะนี่ทำกินเองนะคะ จัดเครื่องแน่นๆไปเลยค่ะใครเห็นว่ากุนเชียงน้อยนะ เพิ่มได้ค่ะ ไม่ผิดกติกาอะไรเลยค่ะ หอมมาก ไฟอ่อนๆค่ะ ผัดไปค่ะ เอาค่ะทุกอย่างเข้ากันได้ที่แล้วนะคะนี่เลยจ้า หม้อหุงข้าวมาค่ะปิดแก๊สค่ะเตรียมหม้อหุงข้าวมาเลยนะคะหม้อหุงข้าวปกติของเรานี่แหละค่ะเสร็จแล้วก็ตักข้าวที่เราผัดไว้อะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเราจะเอาข้าวมาหุงนะคะ นี่นะคะ ก้นกระทะไม่ติดเลยนะคะทั้งๆที่ว่าการไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะ โชว์กระทะนิดนึง <laughs> จากนั้นนะคะ เติมน้ำค่ะ จะเติมน้ำเท่ากับการหุงข้าวปกติเลยนะคะ หุงข้าวปกติเลยค่ะ ให้น้ำเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำมันเหนือข้าวขึ้นมาใช่ไหมสักประมาณ1ข้อ เนี่ยค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ คนๆเกลี่ยๆดู เราจะได้ปรับเขาเรียกว่าปรับพื้นน้ำ <laughs> ปรับพื้นน้ำเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ คนๆด้วยสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นเอา นี่อยากได้อะไรเยอะก็ปล่อยให้มันลอยๆขึ้นมาแบบนี้ กุนเชียงนะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยค่ะ เนี่ยน้ำ1ข้อใช้วิธีการวัดแบบโบราณได้เลยนะคะค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะนำข้าวหม้อนี้นะคะไปหุงตามปกติเลยค่ะค่ะกดหุงข้าวปกติได้เลยค่ะนี่นะคะค่ะข้าวสุกค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ข้าวดีดเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วมาเปิดฝาหม้อดูกันค่ะนี่แบบนี้เลยนะคะเครื่องแน่นมากบอกเลยค่ะการก็จะใช้ช้อนส้อมอะค่ะ เขาเรียกว่าหย่งข้าวนะคะโอ้โหเม็ดข้าวสวยมากเลยค่ะนี่หย่งข้าวขึ้นมาแบบนี้นะคะให้ทั่วค่ะ ค่ะ การก็จะปิดหม้อข้าวอบให้ละอุอะค่ะสักประมาณ10นาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันใหม่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้าวอบกุนเชียงหอมๆกันนะคะหอมอบอวนมากเลยค่ะนี่ค่ะใครจะเพิ่มเป็นกุนเชียงทอดนะคะลงไปได้เลยค่ะ ชมคลิปมาทั้งหมดทั้งมวล คนที่ชมตลอดทั้งคลิปนะน่าจะรู้ว่าการลืมอะไร <laughs> แต่การใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะการลืมโปรยพริกไทยป่นลงไปนะคะตอนผัดข้าวการอะลืมเสร็จแล้วการก็เอามาใส่ทีหลังนะแต่การไม่ได้ถ่ายค่ะแต่ตอนนี้นะคะข้าวการหอมมากค่ะนี่เลยค่ะเม็ดข้าวแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่บอกเลยค่ะเครื่องแน่นๆจัดกันเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ข้าวนุ่มๆหอมๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะลองทำกันดูค่ะบอกเลยค่ะหม้อเดียวนะคะกินกันได้ทั้งครอบครัวค่ะอิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัวค่ะมีน้ำปลาพริกมาคู่นะคะรับรองค่ะเลิศค่ะแตงกวาต้นหอมนะคะจัดมาเลยจ้า ง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆอิ่มจบครบในหม้อเดียวแบบนี้มาฝากกันอีกนะคะรอติดตามชมกันค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ